สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเปิดกล้องกันตรงบริเวณฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางนะฮะที่จริงวันนี้คิดว่าจุดนี้จะมีทะเลหมอกแหมที่ไหนได้ ไม่มีทะเลหมอกมีแต่หมอกฟุ้งๆนะท่านผู้ชมนี่ฮะ บรรยากาศเช้าวันนี้ อ่างขางบรรยากาศเป็นยังไงช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นฮะพอมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ แต่ว่าจะมาในบรรยากาศแบบ มาเช้าๆแบบนี้แล้วก็เที่ยวในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแล้วก็กลับกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีแขก วี ไอ พี มาเยี่ยม นะฮะ สวัสดีครับลุงพูน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
นี่ฮะ
นั่งเลยก่อน <laughs>
<laughs> ใครเป็น เอฟ ซี ของ ลุงพูนนะครับก็สามารถมา
ครับ
เยี่ยมชมผ่านเช้านี้ที่อ่างขางได้นะฮะซึ่งวันนี้ลุงพูนอุตส่าห์ขี่รถ
ได้ครับผม หนาว
มอเตอร์ไซค์นะครับจาก
<chuckles>
หน้าหวายมาหาเลยนะเนี่ย
ใกล้ๆนี่เองครับ ไม่ไกล
<laughs>
ลงดอยไปแค่ สองสาม เขาเองครับ เขา สองสาม ลูกเองครับ
สุดสุดยอดบรรยากาศใช่ไหมครับ
ครับสุดยอดบรรยากาศครับผม
สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกันครับ ดริปกาแฟกันตรงนี้
บรรยากาศ
ดริปกาแฟซองครับท่านผู้ชม <laughs>
<laughs> ครับ พอดีไม่มีกาแฟสดครับ
ครับ
กำลังสั่ง
กำลังสั่งใช่ไหมครับ?
สั่งหม้อต้มอ่ามอคค่าพอต
โอ้โฮ หลายอย่างเลยนะครับ
ที่บดกาแฟใช่ครับกำลังสั่ง
ครับ
ก็เลย ได้บรรยากาศกาแฟซองไปก่อนวันนี้
กาแฟซอง
<laughs> นี่ฮะ
ได้อยู่ครับ ต่อให้เป็นกาแฟอะไรก็สุด ๆ แล้วครับ
เพราะว่า
บรรยากาศบริเวณนี้เนาะ
บรรยากาศมันได้แบบ สุดยอดวันนี้ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ
ครับ
นี่ฐานปฏิบัติการดอยอ่างขาง <laughs> ที่ให้สถานที่เราในการถ่ายทำนี่ครับบรรยากาศ เอาแบบสดๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่
โอ้โฮ ดูหมอกนั่นแหละครับ มันกำลัง ไอมันกำลังระเหยขึ้นครับตอนนี้
นี่ฮะกำลังลอย
ใช่ แสงแล้วเนาะ
ใช่ครับกำลังลอยครับท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหสุดยอดมากครับโอเค
อุณหภูมิเช้านี้
เช้านี้สิบห้าองศา ไม่หนาวเนาะคุณพลเนาะ
ไม่ ไม่ค่อยหนาวครับ
เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างครับ
แม่งอนน้อยนี่อยู่ตรงไหนครับ?
แม่งอนน้อย
ครับ ตรงนี้หรือเปล่าครับ หรือว่าข้างล่าง?
แม่ศูนย์ครับแม่แม่งอนน้อยนี่มีแม่งอนคือแม่งอนครับอยู่ข้างล่างนี่เลย
อ๋อ
โอ้
ทำไมอันนี้มันเป็นแม่งอนน้อย <chuckles>
<laughs> โอ้มันใช่แม่งอนอันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น
จี พี เอส มั่วหรือเปล่าครับ? <chuckles>
<laughs> มันจะเป็น ชื่อหมู่บ้านตำบล
อ๋อบ้านแม่งอนน้อยนะครับ
ขึ้นมาอีกหนึ่งบ้าน บ้านแม่งอนน้อยครับ
ยี่สิบ องศา แสดงว่าอยู่ข้างล่างแน่เลยผมว่า
ยี่สิบองศา ใช่ครับข้างล่างนู่นเลยครับล่างดอยเลยนะ
ครับ
แต่บนดอยตอนนี้น่าจะ
บนดอยเนี่ย เมื่อกี้เข้าไปดูที่ศูนย์ สิบห้า องศา โอ้โฮ สั่นครับท่านผู้ชม <chuckles> หนาวยิ่งกว่าเปิดแอร์อีกครับ <chuckles>
หลับสบายไหมครับเมื่อคืน
หลับสบายครับผม
อืม
เมื่อคืนยังหลอน ๆ อยู่นะครับ เมื่อคืน <chuckles> เห็นมีรถเข็นอยู่นะข้างๆอ๋อ
รถเข็นนั้นไม่ได้ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับ
ใช่ครับ
เหมือนจะมีคนนอนอยู่แล้ว
<laughs> ความรู้สึกครับความรู้สึกนะ
ความเป็นความรู้สึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นี่ฮะโอเค เรามาชมบรรยากาศ
ครับผม
กันแบบ ไทม์แลปสักนิดดีกว่าเนาะไปชมบรรยากาศแบบนั้นสักนิดนึงครับ มาท่านผู้ชมเรามากินกาแฟยามเช้ากับบรรยากาศ แบบนี้ให้ แฟนเพจอิจฉากันสักหน่อยดีกว่านะครับดู
ฟังจากเสียง <laughs> มันร้อนนะครับ
บรรยากาศ <laughs> ลุงพูนชิมก่อน
นี่ นี่ครับ
<laughs> ได้บรรยากาศมากเลยครับลุงพูน
สุดยอดเลยครับ ยังไม่อยากลงไปเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นมาอีก <laughs> ขึ้นมาบ่อย
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวรอบหน้านี่เอาแบบครบๆนะครับพาสายฮามาด้วยจะได้บรรยากาศกว่านี้
ๆ ครับ ได้ครับ ชวนมาแล้วแต่ว่าแกติดงานครับ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศเนี่ยกาแฟยามเช้าท่านผู้ชม โอ้โหมันได้บรรยากาศมากเลยนะดู รับรองว่า ใครที่มาแล้วได้บรรยากาศแบบนี้
ซดกาแฟร้อนๆนะครับ
ใช่ครับกาแฟร้อนๆกับมาม่าร้อนๆเนาะทุกคน
<laughs>
ผมจะได้
ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ตอนเช้าๆวันนี้มัน มัน มันขำ <laughs> มันขำภาษาเหนือนี่กับภาษากลางนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับภาษากลางก็มันแห้งนะท่านผู้ชม <laughs> ภาษาเหนือก็จะอีกแนวหนึ่งเนาะ
ขำไม่ใช่หัวเราะนะครับ <laughs>
บรรยากาศได้มากๆเลยครับดู ช่วงนี้หลายๆคนเนาะอยากจะออกมาใช้ชีวิตแบบ เดินทางเที่ยวแล้วก็เสพกับบรรยากาศธรรมชาติแต่มันมาไม่ได้ครับลุงพูนเนาะ
มันติดหลายเรื่องครับ
ใช่ครับมันติดหลายเรื่อง
การเดินทางก็ลำบาก ถึงแม้จะคลายล็อกแต่ก็ อ่าอย่างว่าเนี่ยนะครับ
แต่ก็ยังมาตรการยังเข้มอยู่
ยังเข้มอยู่
ใช่ครับเข้มถึงเข้มมากอยู่ฮะ
ครับ
อย่างที่นี่ก็ยังแบบ ตักจากต่างจังหวัดยังเข้าไม่ได้นะครับเนี่ย
อันนี้ผมแค่อยู่ใกล้ๆนี่ไปมาหาสู่กันได้เนาะ
ได้ครับใช่ครับอยู่ใกล้ๆแค่มีดอย ด้านหน้ากั้นเฉยๆนะครับเนี่ย
มันก็เหมือนจะลูกเดียวนะครับ แต่พอขี่จริงๆนี่โอ้โห
เกินสิบ <laughs> ปกติเราจะเห็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ อยู่นี่มองเห็นเลยนะ
อ๋อ มองเห็นด้วยเหรอครับ
แม่นครับ
อ๋อ
เห็นแบบ
อัน อันนี้ผาสามเหลี่ยมหรือเปล่าครับ ไม่ใช่กันคนละที่เนาะ
คนละที่ครับ
สามเหลี่ยมมันไม่แตงเนาะ
แม่น
อันนี้มันเชียงดาว
อันนี้เชียงดาว อันนี้มาทางฝางนะครับ ค่อนไปทางผ้าห่มปกละ
อ๋อครับ
บรรยากาศก็จะได้ประมาณนี้สุดยอด
แล้วเขาเขาลูกด้านหลังนี่ขึ้นปีนขึ้นไปได้ไหมครับ เขาไม่ให้ขึ้น
ได้จุดสูงสุดอยู่ข้างบนครับ เนี่ยผมเดินปีนี้เดินมาสิบรอบแล้ว
อ๋อ
สุดยอดเลยครับ
ใครอยากขึ้นก็นู่นนะครับ ด้านหลัง
ใช่ครับ ถ้าไหวนะ ร่างกายต้องฟิตหน่อย
ถ้าไหวนะ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชัน
สี่สิบห้าองศาผมว่า
โอ้โห
เกินนะ
ชันฮะ นี่ครับบรรยากาศข้างบน เนาะ มันสุดยอดครับ มันสุดยอด
นี่ถ้าได้ไปดริฟกาแฟตรงบนสันเขาตรงนู้นนะครับ จะโอ้โห จะสุดยอด
เคย
สุดยอดจริงๆครับ ยอดเขา
<laughs> ยอดเขา เคย เคยคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นไป ทำเมนูที่แบบ เรียกว่ายังไงฮะ
อลังอลัง
อลังการก็คือ
ทำสเต็กอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ไปทำมาม่า
<laughs>
<laughs> กินมาม่าบน
กินมาม่า
ยอดดอย <laughs> น่าจะได้บรรยากาศดีครับเนาะ
ครับ
โอเคครับ มาชิมกาแฟกันดีกว่า พูดชน
ครับ
ชนกาแฟครับเช้านี้
ชวนกาแฟด้วยเหรอครับ
ชนกาแฟ
จะดีเหรอครับ
สักนิดนะ
<laughs>
<laughs> สุดยอดบรรยากาศครับเช้านี้
อืม
นานๆผมจะออกมาอย่างนี้สักทีนะครับ น้อยที่จะได้ออกมา
มัวแต่ทำงานเนาะ
มัวแต่ทำงานครับ โอเค ขออนุญาตชิมบรรยากาศดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเช้าที่นี่กันอีกสักนิดละกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้มากินบรรยากาศกันจริงๆครับกินบรรยากาศ ยามเช้านะครับที่ฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถไปอยู่ตรงบริเวณจุดชมวิวม่อนสนได้นะครับเพราะว่ายังไม่เปิดให้บริการแล้วก็ยังไม่เปิดให้เข้าชมวิวนะฮะดังนั้นก็เลยมาขอใช้สถานที่ของพี่ทหารสักนิดนึงนะฮะ เลยได้บรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชม บรรยากาศเช้าวันนี้ไม่ทันทะเลหมอกเออไม่ใช่ไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ดีครับเพราะว่าขึ้นมาหกโมงละ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นตอนตีห้า น่าจะตีห้าครึ่งโดยประมาณครับช่วงนี้พระอาทิตย์ขึ้นเร็วเนาะ บรรยากาศวันนี้ ท้องฟ้าน่าจะแจ่มใสฮะดูจากสภาพบรรยากาศแล้วนะ เริ่มเห็นท้องฟ้าสีฟ้าแล้วท่านผู้ชม วันนี้น่าจะไม่มีฝนหรือว่าอาจจะมีก็ช่วง บ่ายๆค่ำๆเหมือนทุกวันครับแล้วก็บรรยากาศข้างหน้าเราโน่นฮะ วิวสวยนะ ช่องเขาฝั่งโน้นมีหมอกด้วยนะฮะลุงพูนเราก็กำลังเก็บบรรยากาศอยู่ เป็นไงฮะบรรยากาศยามเช้าวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้แล้วกันเนาะเพื่อ เพื่อเอ่อ ให้ทุกคนได้อิจฉานิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้อนรับแขก วี ไอ พี นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ล่ำลากันละเนาะกับบรรยากาศจุด ชมวิว <coughs> เอาละฮะเสียงเริ่มเปลี่ยน <laughs> กับบรรยากาศจุดชมวิวนะครับ ของฐานปฏิบัติการดอยอ่างขาง มุมฮักอ่างขางนะครับเดี๋ยวจะขอตัวก่อนแล้วนะครับลุงพูน
จะไปเลยเหรอครับ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ลุงพูนก็จะมาโบกมือ bye bye ลาแล้วละ
บอกมา bye bye ลาแล้วครับ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่
จะไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะพาลุงพูนไป
ไป
แอวนิดนิดๆหน่อยๆแถวแถวร้านนี้
แถวแถวแถวร้านนี่แหละครับ ร้านกาแฟกาแฟแถวนี้
<laughs> ไม่ใช่คาราโอเกะนะครับ แถวนี้ยังมีเจ้ะ
ครับ <laughs>
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ไปแล้วเนาะ ครับผม
ขอบคุณลุงพูนมากๆครับที่มาสร้างสีสันขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้นะครับ